สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้แอดมินมาสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะ สุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ ซึ่งครึ่ง เดือนแรกนะคะ ทั้งหมดเลยตั้งแต่1ถึง31กุมภาพันธ์เนี่ยแอดมินทำคลิปไว้ให้แล้ว เดี๋ยวจะแนะนำเป็นลิงก์นะคะ ไปฟังได้ตลอดทั้งเดือนเป็นรายละเอียด แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยแอดมาสรุปสั้นๆให้ตามสัญญาว่าจะมาสรุปการเงินการงานความรัก ข้อควรระวังของชาวลัคนาราศีกันย์ว่าคุณจะพบเจออะไรบ้าง เป็นการย้ำเตือนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวของคุณอยู่อย่างนี้ คุณยังมีดาวพระเกตนะคะ ที่จะต้องย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ตอนแรกดาวพระเกตจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ พระศุกร์เนี่ยจึงเป็นตำแหน่งมหาจักรนะคะ อยู่ตรงนี้จะย้ายเข้าสู่เรือนมังกรหรือว่าภพเรือนปุตตะในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ รวมถึงพระอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเช่นกันในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือนดาวจะอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งเดือนละตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ เรามาสรุปเรื่องของหน้าที่การงานกันนะคะสำหรับหน้าที่การงานเนี่ยคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธที่กุมร่วมกับ ดาวอีกหลายดวงเลย ไม่ว่าจะเป็นพระเสาร์พระศุกร์ พระจันทร์พระอังคารนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเจ้าชะตามีเรื่องมีโอกาสเกี่ยวกับความรับผิดชอบในเรื่องการงานใหม่ๆ งานใหญ่ๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ งานใหม่จะให้เงินให้ทองนะคะ บางคนได้ผลตอบแทนจากหน้าที่การงาน บางคนได้เงินปันผล บางคนได้เงินก้อน บางสิ่งบางอย่างเข้ามา เป็นเงินก้อนใหม่ๆอ่ะ หรือว่าบางคนก็จะมีบุตรหลานบริวารนะคะ ให้เงินให้ทอง สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ดูแลเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี มีลูกดี มีลูกพึ่งพาได้ มีลูกนำความชื่นอกชื่นใจนะคะ มาสู่เจ้าชะตานะคะ เพียงแต่ว่า ดาวหลายดวงที่เข้าไปสู่ภพเรือนปุตตะเนี่ย มันอาจจะทำให้บุตรหลานบริวารของคุณนั้นมีความรู้สึกอึดอัดใจ มีความรู้สึกแบกรับภาระอะไรบางอย่าง ดาวหลายดวงเข้าไปอยู่ในบ้านเขาอะนะคะ ก็ในระยะนี้อยากให้เจ้าชะตาดูแลบุตรหลานบริวารให้ดี เขามีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นกัน เพราะว่าดาวมรณะเข้าสู่ภพเรือนเขานะคะ อาจจะเรียนหนัก อาจจะเครียด อาจจะปวดหัว หรือว่าอาจจะทำงานหนัก มีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างนะคะ มีงานมากนะคะ ดาวโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารมากๆในครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีกันย์ ส่วนตัวคุณเองหน้าที่การงานเนี่ยบอกเลยว่าดาวคู่มิตรใหญ่กุมอยู่ในภพเรือนอรินั้นไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ คู่นี้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยพฤหัสบดีจะ คุ้มครองหรือว่าส่งประโยชน์เข้าไปสู่ภพเรือนกัมมะ เหมือนกับมีประกันเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีการรับประกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เรื่องที่จะเสียเงินในระยะนี้มักจะเป็นเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน ไม่ว่าจะภพเรือนสุภะนะคะ มีดาวอริเข้าไปอยู่นะคะ ภพเรือนพันธุก่อนหน้านี้ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ เข้าไม่ใช่ครึ่งเดือนแรกแหละ ถ้าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย แอดบอกเลยว่าคุณแม่นะคะ หรือว่าญาติพี่น้องผู้ใหญ่ พ่อด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าเข้าไปสู่ภพเรือนอรินะคะ พ้นจาก 30 มีนาไปนั่นแหละ สุขภาพจะค่อยๆดีขึ้น ช่วงนี้ขอให้เราระมัดระวังท่านไว้ก่อน ดูแลท่านไว้ก่อน ส่วนตัวเจ้าชะตานั้นนะคะ มีโอกาสที่ จะมีผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะคะ เข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เข้ามาให้ประโยชน์ เพราะว่าดาวผู้ใหญ่เนี่ยเข้าสู่ภพเรือนอริ มันมีโอกาสที่ พฤหัสจะกำจัดเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคให้ได้ แต่ก็ยังต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เวลาที่มีผู้ใหญ่มาพูดหรือว่ามีผู้ใหญ่มาบอกเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เจ้าชะตามีโอกาสที่จะดื้อมากก็ได้ เพราะว่าดาวพระเกศเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนมรณะ การคิดการตัดสินใจในระยะนี้จะเป็นไปในแบบใจใหญ่ ไม่กลัวใครนะคะ ดาว9ดาว0คุมกันคู่กันอย่างเงี้ยนะคะ การตัดสินใจในบางทีไม่ได้สนเหตุสมผลและเอาอารมณ์ขึ้นมา มันมีโอกาสทำให้ตัวเองนั้นเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนกัน แล้วเห็นไหมคะ อาริเนี่ยโยกหลังมรณะนะคะ พฤหัส พระอาทิตย์โยกหลังมรณะ ถึงแม้ว่า พฤหัสจะมาช่วย ผ่อนคลาย ความหงุดหงิดของเจ้าชะตาลง แต่แอดมินก็จะต้องแวะมาเตือนในครึ่งเดือนหลังให้กัดปากไว้นะคะ กัดปากไว้จนถึง 30 มีนาคมเลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะตอบแทนเจ้าชะตาในแบบว่าดีมากๆในระยะนั้นนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ต้องทำใจเย็นไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรือนมังกรเนี่ยมันมีดาวหลายดวงเลย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดในเรือนปุตตะนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่ง เขาเรียกว่าอะไรแบบค่อนข้างที่จะเป็น คู่ ที่ส่งผลให้เจ้าเรือนปุตตะเนี่ย มีความเก่งกาจในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกัน คุณมีงานใหม่ คุณมีงานใหญ่ที่เข้าไปรับผิดชอบใหม่ๆเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาการเป็นผู้นำในหมู่ผู้คน ค่อนข้างที่จะไม่กลัวใครในระยะนี้ แต่ก็ยัง เตือนว่าวิธีการพูดนะคะ ถ้ามันอ่อนลงมาหน่อย เพราะว่าดาวพระอังคารก็คือขยันกล้าแข็งไง ไม่กลัวใคร แล้วก็หนักไปทางใช้กำลัง มากกว่าใช้เหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย จะได้แบบว่าขยับขยายในช่วงเดือนมีนาคมได้อย่างดีนะคะ ดาวพระจันทร์มันเป็นเรื่องของลาภผลนะคะ แต่เวลาที่พระจันทร์อยู่ในเรือนมังกรอยู่ในเรือนปุตตะ พระจันทร์กลับมี เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีเป็นประส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาได้น้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องประคับประคองไปก็คือดาวพระพุธที่จะช่วยคุณในเรื่องของการงาน มันก็สรุปเลยว่าในเรื่องของการงานต้องพูดให้น้อยทำให้มากกัดปากให้เยอะนะคะ ลาภผลความสำเร็จถึงจะเข้ามา พระศุกร์ก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรมากนะคะ พระศุกร์ยังเป็นเรื่องของความขมขื่น เวลาที่เขามาอยู่ในเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานเป็นยังไง พูดให้น้อย ทำให้มาก กัดปากให้เยอะ อดทนให้เยอะ เพื่อที่จะไปเฉลิมฉลองในวันที่ 30 มีนาคมที่พฤหัสย้ายเข้าสู่ภพเรือนตัวเองเป็นเกษตราธิบดีในเรือนปัตตานีผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะให้คุณในระยะนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ ส่วนการเงินล่ะ การเงิน เจ้าเรือนการเงินก็เข้าไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ มีโอกาสจะได้เสียเงินก้อนใหญ่ เสียเงินก้อนใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้คนรอบตัวนะคะ เพราะว่ามันไปเนี่ยค่ะ 90 องศากับภพเรือนมรณะนะคะ เป็นช่วงเวลาพักฟื้น เวลาที่ดาวหลายดวงอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ มันเป็นเรื่องใหม่ๆที่คุณต้องเผชิญนะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดความเสียหาย หรือเรื่องที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่เงียบๆนิ่งๆ ในระยะนี้เขาเรียกว่าดำน้ำได้ก็ดำน้ำไปก่อน อย่าให้คนอื่นพบตัวนะ ดาวหลายดวงเข้าไปกวนเนี่ย นอกจากจะดูแลบุตรหลานบริวารแล้วจะต้องดูแลอารมณ์ตัวเองด้วยแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ค่อนข้างดีนะ ลัคนาราศีกันย์คุณค่อนข้างดี มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงนะคะ ประโยชน์โพดผลอะไรต่างๆเนี่ย หรือบางทีก็มันมีโอกาสที่แอดจะบอกอย่างนี้ว่า สำหรับคนโสดมีเสน่ห์มากนะคะ ดาวศุกร์กับดาวพุธกุมร่วมกันเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสมากเลยที่จะแบบได้ one night stand กับคนใหม่ๆที่คุณเพิ่งพบเจอ เพราะฉะนั้นระมัดระวังตัว ระมัดระวังโรคติดต่อทางด้านความสัมพันธ์ข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งใจเร็วด่วนได้ ดูกันไปก่อน ดาวมันสับสนวุ่นวาย อาจจะแบบอารมณ์พาไปอย่างเงี้ยให้ระวังตัวยิ่งเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยแอดมินค่อนข้างเป็นห่วงนะคะ อย่าไปไหนกับใครโดยลำพัง เพราะโอกาสที่ดาวแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เจ้าชะตาเผลอไผลนะคะ แล้วก็เหมือนกับ คิดการไม่ค่อยไกลอ่ะ มันเลยทำให้เสียเปรียบเสียท่าฝ่ายชายเขาซะเยอะเนาะ เรื่องความรักคนโสดก็ต้องระวังค่ะ แต่คนที่มีคู่เนี่ย แอดมินบอกเลยว่าคนที่มีคู่เนี่ย ระยะนี้อาจจะร้อนเวลาเจอกันนะคะ เพราะเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยกุมร่วมกับพระอาทิตย์ร้อนแน่นอนเวลาเจอกัน อยู่ในภพเรือนอริอีก เพราะฉะนั้น ขวางหูขวางตานะคะ ขวางหูขวางตาเวลาพบเจอกัน สิ่งที่จะทำได้ <laughs> นอกจากกัดปากเรื่องการงานแล้วยังกัดปากในเรื่องของครอบครัวด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะดีไงนะคะ อาศัยดาวพุธอย่างเดียวในเดือนนี้ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการงาน ดาวพุธ เป็นเจ้าเรือนตัวเอง อาศัยตัวเองเท่านั้นที่จะผ่านครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ไปได้อย่างมั่นคงนะคะ ทำงานให้มาก พอคิดไกลๆให้มาก คุณมักจะมีเรื่องของความหงุดหงิดเสมอเวลาที่ดาวพระพุธเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ คุณมักจะมีโครงการใหม่ๆ อยากทำโน่นอยากทำนี่อยู่เสมอ แล้วยิ่งดาวเข้าไปเยอะเนี่ยนะคะ เข้าไปพัวพัน แล้วตัวเองก็เข้าไปอยู่ในภพเรือนนี้ด้วยอ่ะ เจ้าชะตาจะคิดเรื่องลูก คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องสามี คิดเรื่องภรรยา คิดโครงการใหม่ คิดจะทำอะไรใหม่ๆ คิดถึงเรื่องของพ่อ คิดถึงเรื่องของแม่ ก็ดาวมันเข้าไปปนอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแอดจะบอกเลยว่า มันจะมีเรื่องของการระบายโทสะ มันจะมีเรื่องของการฉุนเฉียว ฉุนขาดนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ดาวพระจันทร์กุมร่วมกับดาวเสาร์อยู่ในเรือนดาวเสาร์ มันมีเรื่องให้แตกแยกโดดเดี่ยวนะคะ มันมีเรื่องให้เครียด มันมีเรื่องให้เราไปพูดอยู่ดีๆ ไปขอบอกเลิกเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเราเลย เราแค่แบบอารมณ์เสีย เพราะว่าดาวหลายดวงมันเข้าไปอยู่อย่างนี้ อย่างดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนดาวเสาร์เนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะมันเป็นคู่ข่มขืนไง มีโอกาสที่จะขัดแย้งกัน บางคนทะเลาะกันเรื่องอะไร ก็เรื่องภพนี่แหละ เรื่องลูกนะคะ ภพปุตตะทะเลาะกันเรื่องลูก ฉันจะให้เรียนโรงเรียนนี้ ฉันจะให้เรียนแบบนี้ ฉันจะให้อยู่บ้าน ฉันจะให้ไปโรงเรียน นะคะ เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวัง แล้วด้วยตัวของกันเองเนี่ย คุณได้คู่ธาตุน้ำ คุณมีเสน่ห์ ใครเห็น ใครเข้ามาในระยะเนี้ยชอบพอ อยากจะรักใคร่อะนะคะ โอกาสที่คุณเองจะเผลอไผลไปก็มี โอกาสที่คู่ครองคนรักของคุณจะเผลอไผลถูก เบียดเบียนแย่งชิงไปก็มี มันมีความขัดแย้งทางความคิดระหว่างคุณกับคู่ครอง มันมีความที่ว่าคนอื่นเข้ามาให้ความสำคัญของคุณกับคุณมากกว่าคู่ครอง เพราะฉะนั้นลัคนาราศีกันย์เตือนเรื่องหน้าที่การงานแล้วเตือนเรื่องความรัก แล้วก็เตือนเรื่องสุขภาพ อุ๊ยตายแล้วทำไมครึ่งเดือนหลังราศีกันไม่ดีเลย ดีค่ะลัคนาราศีกันนะเขาเรียกว่ากัดปากแล้วคุณจะได้ลาภใหญ่นะคะ สิ่งที่แอดมินมาบอกมันเป็นการเตือนมันเป็นการสรุปในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ แต่ถ้าอยากฟังรายละเอียดไปฟัง เดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือน แอดพูดถึงเรื่องของการงานความก้าวหน้าอะไรทั้งหลายทั้งปวงรวมถึงเสนอแนะรวมถึงแนะนำอะไรบางอย่างนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา เพราะการไม่ข้ามโฆษณาและการแชร์ทุกแชร์ สร้างรายได้ให้แอดมินสร้างรายได้ให้ช่องนะคะ ให้มาดูแลตัวเองดูแลช่อง และก็ทำคลิปดีๆให้เจ้าชะตาได้ฟังกันในโอกาสต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ